สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ นี่พี่น้องก็สิว่ามื้อคืนน่ะย่างไกลแฮงเนาะพี่น้องนี่สิพาย่างหลบไปสิพาย่างหลบไปหม้องจอดรถครับพี่น้องก็คือ วัดนี่อยู่ทงครับพี่น้องแต่ว่า เอ่อเฮาเฮาสิเฮาจอดรถอยู่โรงเรียนครับพี่น้องก็เลยสิพาย่างย่างไปโรงเรียน
อู้
ฮะ
ท่านยักษ์ขึ้นรถขึ้นรถรถอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ รถอยู่โรงเรียน
โอ้พระอินทร์เหรอโอ้นึกว่ายักษ์เนาะโอ้ขออภัยจ้า
รถอยู่โรงเรียน
อยู่ไกลปะล่ะ
ในบ้านนี่ล่ะ
มาขึ้นรถ
<laughs>
มาอยู่ข้างหลังอ่ะ
กินอะไรอยู่บ่
จ้า
โอเค ขอบคุณครับ เว้ยกำลังเอ็ด
นี่มองเหยียบบ่
กำลังเห็ดขีบ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ต้นขอบคุณน้องจินนะครับ โอ้เออ
อยากให้พี่ช้างนั่งโชคเดี๋ยวก่อนเถอะบายบาย
โอ้กูบางไงนี่ก็บ่มีแห้งเนาะอืมโอ้ย
รถจอดไกลคักเนาะ
อ่า
อยู่ในหมู่บ้านจากหมู่บ้านอยู่ไส
นี่หมู่บ้านอยู่พูนเห็นหลังคาไวๆพี่น้องนี่ยังมาเมื่อคืนนี่ประมาณโลหนึ่งครับ
อย่างนี้นะเขาบอกว่าจอดรถไกลไกล
ไกลกับคือขึ้นไกลแห่งไกลก็วัดโกกากอีก บอกเลย ว่าวัดโกกากย่างไก่แล้วมื้อนี้ย่างไก่ก็วัดโกกาก
อันนี้ไกลกว่า
เอาไอ้แก้ม นี่เด้
นี่เด้แม่นบ่จ้ะ
แม่น
เออว่าแม่นเราสิไปหับอ้ายติมั้งหั่น
เออแม่นสิมาครับนี่ล่ะโอ้ย
เราเลยถอยกลับ
โอเค โอเคขอบคุณครับ
โอเค จ้า
เดี๋ยวลงก่อน
สร้างขึ้นรถ
ฮะ
โชคดีแล้วมื้อนี้สร้างขึ้นรถ
โอ้อย่าลืมซื้อเลขเก่าๆเด้อขอบคุณครับ
พี่ช้าง
สร้างขึ้นรถ
เดินทางปลอดภัยโอ้ย มารอดท้องยังไง
บวงสรวงแล้วจ้า
<laughs> เออ มาบวงสรวงห้ามึง <laughs>
บอกเขาจะออกไปได้ไหน
ไปเลยครับ ไปเลยครับสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่หนูจะกลับรถอุ้ยผู้ดีพอแล้วล่ะให้ให้กลับรถผู้ขอบคุณครับจังแมนบ่บุ <laughs> จังแมนบ่บุเอาไปซั่น
ขอบคุณค่ะโอ้ยมันก็บอกหลายรอบขอบคุณค่ะ
<laughs> เพราะว่าสิบ่หัวเลยได้คลิปนี้ก็ว่าสิยากจะหารถพุ่นเด้พอดีแจ้งครับแจ้งแน่ครับโอ้ยเดินทางแล้วเด้อครับ
ย่างไก่
ไปจะ
ไก่ค่ะ
แต่ว่าเอ้ยแก้มย่างครับย่างของโรงเรียนดี
ย่างตัวเดี๋ยวมอไซค์หับไปอยู่หม่องปากทางนั่นแหม่ สิฮอดไป
<laughs>
โอ้บ่ขี่แล้ว
ออกกำลังกายยามเช้าครับพี่น้องอืม
ออกกำลังกาย
ร่างกายแข็งแรงนะครับ
ดักกูนี่
<laughs>
ต่อไปหามเขาคำ ลูก ไปก่อนเด้อจะบอกไปก่อน
บ่บู บ่บู
บ่เอากูตื่นก่อนนี่หลี
นี่นะครับวันนี้นะครับเราเดินทางไปที่บ้านนามะเฟืองตำบลนามะเฟืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับพี่น้องเฮาสิพาไปโตนผู้ดังตามนะครับพี่น้องครับ
บัวลำ ดังตาม สังกะสีไปไปไป
เอาพกับผ้าบานนะสายลมตนผู้ดังตาม สายลมตนผู้ดังตามก็แสดงว่าลมนี่มันสิไปโตนน้ำเนาะ ใต้ผู้ต้องมีน้ำเพราะว่ามันดังตาม
พระเจ้าก็สิจัดงานดีอยู่นั่นล่ะแต่ว่าฝนตกใส่มันก็เลยบ่มีหม้องจอดรถ
แม่น
ข้างหลังก็เดินบักอย่างกว้างหนึ่งแต่ว่าจอดบ่ได้ขี่บ่ได้ดินหล่มว่าซั่น
ที่ ที่จริงหม้องจอดรถหลายแรงครับพี่น้องแต่ว่า
หลายอีหลีหลายแฮงหลายบักคักเลยล่ะ
ฝนมันตกดินมันเลยหล่ม มันเลยจอดบ่ได้ อยู่วัดเลยจอดรถบ่ได้เลยนะครับ รถก็เลยจอดอยู่โรงเรียน แล้วก็นำข้างทาง
ว่าแต่ว่าคันมาตะเวนก็มีหม้องจอดอยู่
แล้วก็จอดอยู่หลังเวที
แต่พากันไปจอดในเมมไปจอดอยู่ข้างเมม
จอดอยู่เมรุ นะครับ โอ้ย เมื่อวานนี้ขอบคุณ ที่พักจากแม่เพลินนะครับพี่ที่พัก
แม่เพิ่นพ่อแต้ม
พ่อแต้มนะครับขอบคุณเสียนนท์เจบ
พี่นนท์ จีบี
นะครับที่ อุ้ยอาหารการกินแบบโอ้โหหลากหลายอย่าง
แล้วก็ต้มอึ่งจากแม่วาดนำจ้า
ผมเอื้อจะไม่วาดนะครับอืมผู้ ผู้ใดกินเป็นมันก็สิแซ่บคักอยู่อืมแต่ข่อยก็เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง
เออแซ่บเลย
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
กินสองตัว อร่อย
ยังสองตัว
ไอ้อิ่มก่อนว่าแม่นหยังดอกเออ
ยังสองตัวอยู่ตัวหันมือตารับตาพะวออยู่
โอ้ย
มันว่าคือบ่กินข่อยแน่มันว่าจั่งซี้นะ
นี่
ข่อยแซ่บเด้
ตักมาแล้วตักมาแล้วก็กินมาเนี่ย
เออบ่กินมันเบิดแน่ ค่าโต๊ะอยู่หั่น อ๋อ ขอบคุณมากๆเลยครับอาหารการกินหลากหลายให้พี่น้องอืมมื้อนี้ก็สิไปปิดปิดบักม่วงอีกอยู่
แซ่บเด้อ ต้มไก่แม่แก้ม
ม่วงแซ่บแซ่บฝานออกมาจะได้เป็นสีทองสวยว่าซั่น กินกับน้ำจิ้มแจ่วเมื่อวานโอ้ยยังเหลือเสยเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิไปหาบักม่วงก่อนนะครับ ฟู้ดทรัคจั่งซี้ก็ออกไปขายของจั่งซี้ม่วนเนาะ เขาเจ้าว่าเฮ็ดเอารถจั่งซี้คันเนี้ยไปเฮ็ดรถบ้านก็ก็โอเคอยู่เดะเขาว่า
แม่น มันจั่งน้อย
แม่น มันจั่งบ่เปลืองน้ำมันนำ
แม่น
เอา เขาแนะนำให้บอกว่าเอา ออก ถ้าจะออกรถบ้านให้เอารถฟู้ดทรัคมาแต่งรถบ้าน นี่บัน
แต่ว่าไอ้ต้นมันหนักแรง
กุดน้ำใสนะครับ
หนักบักคัก
ถ้า accessory มันหลายมันก็สิเฮ็ดให้รถหนัก ห่าลางอย่าง
กินน้ำมันอยู่เดะนี่มันว่ามันสิบรรทุกเนาะ
นะครับ แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งว่ามันบ่ได้เสียค่ารีสอร์ท
แม่น
ไม่ได้เสียค่ารีสอร์ท เพราะว่าแกคำนวณ รู้สึกว่าจะจะแกคำนวณค่ารีสอร์ทต่อปี โอ้ สองสามแสนเลยเดะพี่น้อง ค่ารีสอร์ทต่อปีสองสามแสนเลยเดะพี่น้อง เพราะว่าปีกายเราเข้ากรุงเทพดู๋เนาะ
แม่นนำบ้านนอกบ่ปานใดดอกเข้ากรุงเทพ
ปีกายเข้ากรุงเทพดู๋บัดนี้ค่าห้องกรุงเทพ
มันแพงอีหลี
ค่าห้องกรุงเทพภาคตะวันออกแล้วก็
หก ร้อยขึ้นเนาะในกรุงเทพเนาะ
แม่น ค่าห้องกรุงเทพนี่เป็นไปได้ ไปกรุงเทพดู๋ดู๋นี่เป็นไปได้ก็อยาก สำหรับเพิ่นที่เพิ่นนอนห้องเนาะ เช่ารายเดือนถูกกว่า สำหรับผู้ที่เพิ่นมีกำลัง ผมว่าเช่ารายเดือนถูกกว่า
เดือนละสองพันห้า
บ่แม่นแต่ว่าคณะสาวน้อยครับ ซุคณะ ที่ไปกรุงเทพตะวันออก เหมือนเราเมื่อกี้เราอยู่ยาวสองอาทิตย์จั่งซี้พี่น้อง สองอาทิตย์ถ้าบ่มีรายเดือนก็ โอ้โฮ วันละหกร้อย เจ็ดร้อย ยิ่งแถวแถวไอ้ไสนะแบบมันแพง แถว อั่น
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
มีแต่ไล่ออกเที่ยง
แล้วก็ไล่ออกเที่ยงพร้อมเดะพี่น้อง บ่ได้ว่าไล่ออกแลงแลงเดะพี่น้อง ไล่ออกเที่ยง
ฮอดบ่ฮอดเวลาก็บ่ให้เข้าพักอีก
เออ ไปนอนตีสี่ตีห้าจั่งซี้ไล่ออกเที่ยง
จักจัดเอง
ค่าห้องหกเจ็ดร้อยก็ช่าง
แม่นไล่ออกอย่างเดียวบ่ให้เกินเที่ยง
ไปนอนตีสี่ตีห้าไปนอนหกโมงเจ็ดโมงจั่งซี้เนาะ ก็ออกเที่ยง ห่าลางเทื่อก็หม้องเราใจดีแหน่ก็บ่ายสองบ่ายสามเพิ่นก็ให้ออก บ่ายโมงบ่ายสองจั่งซี้ แต่ว่ามันก็เนาะพี่น้อง นี่นะครับ เอาสะดวกไปสะดวกมันครับพี่น้องนะครับ ตามความชอบของใครของมันนะครับ มื้อแลงครับ เบิ่งบ่จุใจมื้อแลงไปหัวเราะไปหัวขี้แตกขี้แตกนำกันนี้พี่น้องครับสำหรับไลฟ์สดกลุ่มปิดครับ อีกหนึ่งคืนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท บัญชีเดิมนะครับซื้ออ่าบอสโจครับยมนินทร์นามวงศาหรือสนุชนะครับอนงนุชนามวงศานะครับ บัญชีเก่านะพี่น้องไทยพาณิชย์นะครับโอนแล้วส่งสลิปไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ แล้วเดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มทันทีฝากเข้าไปด้วยพี่น้องเด้ออย่าเข้าไปย่ามแรงครับมันสิตำกันหลายๆแล้วมันสิยากนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนครับพอกันน้องบัวลำพูมาแรงครับ สวัสดีครับก่อนอื่นถ้าไปพอกันที่บ้านซีนนท์กับพี่น้อง ไปกันเลย